สวัสดีครับผมนักเรียนครับ โอ้วันนี้Teacher Greg ดีใจมากเพราะอะไรครับ เพราะว่าอากาศดีดี Nice weather today แต่นอกจากนี้โอ้มีเรื่องดีๆมาฝากด้วยนะครับ นี่ ออกมาแล้ว หัวปลี หัวปลีภาษาอังกฤษไม่ได้ใช้คำว่า year head หรือว่า head year นั้นหัวปีครับ ภาษาอังกฤษว่า banana blossom banana blossom เอาละครับ สอนศัพท์ดีกว่าครับ เรื่องกล้วยนะครับ หรือว่า banana เช่น ต้นกล้วยก็คือ banana tree banana tree ใบตองครับใบตอง banana leaf banana leaf ลำต้น ลำต้นนะครับ ลำต้นกล้วยก็คือ banana tree หรือจะใช้คำว่า tree trunk ก็ได้ กาบกล้วย อันนั้นก็คือ banana husk banana husk รากก็คือ roots roots แล้วมันจะออกหน่อเนาะหน่อกล้วย มันจะออกไปเรื่อยๆนะครับ มันจะกระจาย นั่นจะเรียกว่า banana shoot banana shoot แล้วถ้าจะบอกว่า โอ้โห มันง่ายปอกกล้วยเข้าปาก เช่น ภาษาอังกฤษง่ายปอกกล้วยเข้าปาก พูดว่า English is a ไม่ใช่ banana English is a piece of cake หรือว่า English is easy as pie ก็แล้วแต่มีสองแบบนะครับ เลือกได้เลยนะครับ English is a piece of cake ภาษาอังกฤษง่ายปอกกล้วยเข้าปาก English is a piece of pie. So so long อยู่ไหนเนาะไหนไหนหัวปลี up เจอละ So long from the beautiful banana blossom. So come back in 3 months. แล้วอย่าลืมนะครับ กลับมาพบกันใหม่อีก 3 เดือนจะได้กินกล้วย Bye bye. See ya.